ดีครับเออมื้อเช้านี้ตำรวจมาเจ้าเจ้าล้างหน้าแปรงฟันไป <laughs> ข้อยถามเจ้าอีหลีป่ะ
บ่ ฮะยังเลย
อย่าส่งให้พลาดแต่คลิป
นั่น อันนี้ก็เอาน้ำเพิ่นอีกบัดว่าอู้เจ้าก็เกินไป
จ้าไผว่าตุข่อยอันนั้นตุข่อยแล้วมาจอ
เอาเอาเอาพวกเจ้าคือตั้งกล้องพ่อวอแท้บัดนี้
อันนั้นอีหยังก็เจ้าได้เจ้าคลิปก็มื้อนี่
บ่ได้ได้คลิปเดียว
เจ้าไปอยู่ไสอันมา
ข้อยไปนั่งเล่นอยู่ร้านกาแฟเซ้ยข้อยบ่ได้สนใจหยังวะ
ปาด
ยุ่ง
ปานนี้
อัน
ปานนี้เจ้าอยากได้คลิป
มื้อเช้านี้เขาเจ้ามานี่เจ้าล้างหน้าล้างตาไป
บ่
บ่ โอ้เจ้าบ่อายเขาเจ้าติเจ้าคือบ่แต่งตัวงามๆเบิ่งเพิ่นใส่เพิ่นใส่สุด
บ่เฮา บ่อายเฮาใส่เฮา บ่เฮาใส่แมสอยู่เด้
อันอันพ่อใหญ่พ่นเพิ่นได้ใส่กางเกงในบ่มื้อเช้านี่
อันบ่ป้าก็
ยางทงเทงทงเทงอยู่แหม
ป้าก็บ่ได้ใส่
ยางฟัดต้องแรงต้องแรงอ่ะอย่าพาตำรวจยางอ้อมบ้านนั่นแหม
ป้าก็ใส่สายเดียวอยู่
<laughs>
ว้าวแล่นหาเสือใส่
มีสายเดียวอยู่
เจ้าก็เลยค่อยละไปแล้วบัด ปวดพวกบ่เด้อ
ยาอาชีมื้อนี้ยาอาชีอันฮู้จักตอนใด
ว่าเจ้าอะไร
อ่ะเจ้าไปอยู่เจ้าไปอยู่ไสมานี่
อ๋อรู้จักตอนนั้น
ฮะ
เจ้าไปอยู่ไสมา
ข่อยขึ้นเหล้าข่อยไปเบิ่งหนูอยู่ในเหล้า
ข่อยก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละค่อยไม่ให้พลาดสักเหตุการณ์เลย
โอ
ห้นู
ตามติด
ปานนั้นเด้อ
ข่อยละขึ้นเหล้าแล้ว เอฟซี
สถานการณ์ตลอด
แล้วลงไปบอกขอข่อยก็
เจ้าก็เจ้าจะล้างหน้าไปก็ถามอีหลี
คึด อืมบ่ได้ล้าง
เอ้าขอสันสิใส่แมสไว้บ่
โอ้ติ
บ่ได้ล้าง
<laughs> ฟันกับบ่แปลงยาเลย
จ้า
ล้างหน้าไป โอ้มันมันมีเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกจังไดเนี่ย
กะสิพูดอยู่ดอกคันว่าล้างหน้าแล้วฟันแปรง
รู้สึกจังไดเนี่ย
โอ้ตกใจขาสั่น
อันนี้ตกใจที่สุดแล้วของยานั่นบ่นี่
ตกใจ
คือเว้านิ่มแท้
บ่ว่ามาที่แรก
ฮะ
บ่บ่ตกใจย่า
พี่พิชิตต้องถามว่า
อ่ะ ถ้าบ่ตกใจย่าแสดงตัวตรงไหนครับถ้าตกใจเฮ็ดให้เบิ่งดูตกใจไหน
ตกใจบ่ ตามันสิ
อันนี้ตกใจไปนี่
ฮะ
ตกใจไป
ท่านี่บ่
อ่าท่านี่ตกใจไป
ท่านี่แหละตกใจ
โอ้
ต้องถามว่า
ตกใจบ่
ชะโงชะงะนี่แหละชะโงชะงะนี่แหละตามภาษาย่านี่แหละ
อันนั้น ต้องต้องถาม ต้องถามต้องถามยาอาชีว่าตกใจอันตกใจอันตำรวจมาเฮือนลุงบ่หรือว่าตกใจบ่ทันคลิป
บ่ทันคลิป
บ่คิด
นาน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 
ตกใจยันบ่ทันคลิปเป็นบ่
เฉลยออกมาแล้ว
ตกใจมาท่านคิดโทรหามาอะไรอะไรอีหยังอีหยังนี่เพลอเพลออันนี้สะดอก
ใส่บ่ได้แล้ว
คือตกข่าวคือตกข่าวอะไร
เพลอเพลอ
อันนี้
อืม
เจ้ามานี่
ไม่ตกข่าว
เจ้าฝ้าวมานี่ เจ้าเป็นห่วงป้าแตนหรือว่าเจ้าเป็นห่วงเอาคลิป
เอ้า ก็เป็นห่วงทั้งสองน่ะล่ะ
เอาจริง
อ่ะก็จริง
เอาจริงๆว่า
ๆเอาจริงๆเอาจริงๆ
เอา
ก็
เอาจริงๆ
จริงๆนะ
เป็นห่วง
เอาจริงๆ
เคยเบิ่งจากไอ้เบิ่งจากช่องช่องเสือพาไป
อืม
เอ้ามันเกิดอีหยังขึ้นวะคือตำรวจมาอีกอะนะ
อืม
แต่ว่าใจจริงเฮาก็เป็นห่วงลุงห่วงป้านั่นล่ะ
อืม อ๋อครับผม
เป็นห่วงเอ่ยว่าเอ้าตำรวจผ่านมาอีหยังอีก
อืมเฮาก็เป็นห่วงนั่นล่ะใจจริงเราก็ห่วงแล้วก็
น้องลงมาก็คิดนั่นล่ะ
มามาแล้วก็ลองลงมาก็คิดเนาะน่ะตายเนาะเฮานี่
<laughs>
พอมา
คิดว่ามาคิดหยังได้มื้อนี้มาคิดสิไปหาเห็ด
มา ที่แรกก็ว่าถ่ายคลิปถ่ายคลิปแล้วก็มันสิบ่ทัน
มันเห็นอย่างมันมันมันเอาคลิปแล้วอีกเดียวโอ้โหใครเห็นงานขนาด
ที่แรกก็มามาเฮ็ดคลิปได้ที่แรกมาน่ะถ่ายคลิป
ซ่องอันซ่องลุงพลเขาว่าไปแล้วหั้นนะก็เลยถ่ายถ่ายซ่องมนต์โอมไว้
บัดนี้มาบ่ทัน
อ๋อสองมันโอมโอ้เป็นตะเลียตนแท
อ๋อเขาเอาไปบ่ป้า
้
เขาว่าไปเพราะมันต้องใส่คู่กัน
โอ้เขาเจ้าเอาไปอีกแล้ว เขาเจ้าเอาไปอีกแล้วบ่
เขา
อืม
โอ้เป็นตะเลียตน
จะเอาไปบ่โดนดอกจักชั่วโมงสองชั่วโมงนึง
จ้าเขาบอกว่าแต่ก็บอกว่า
หน้าก็บ่ล้าง
แต่ก็บอกว่าอย่าว่าไอ้ช่วงนี้ทำงานเด้อ
หน้าก็ พากันใส่แมสไว้หยังบ่แม่นหยังได้ครับ อันบ่ได้ล้างหน้าแปรงฟันกันได้ครับ
ไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟัน
ผมก็บ่ได้ล้างหน้าแปรงฟันด้วยกันมา
แม่
เฉลยแหละขนาดมาสวยคลิปก็บ่ได้หน้าก็ยังบ่ล่างป้า
มันว่าแม่นเด้ถ้าถึงมาตัวถ่ายคลิปพี่อาคมก็โทร
ฮะ
โทรหาทนาย พูดนั่งเล่นพ่อวออยู่ผมบ่ได้เฮ็ดหยังข่อย <laughs> เจ้าโทรเข้าไปหาป้าดูซั่นข่อยข่อยทักไลน์เข้ามาหาเจ้า เจ้าบ่อ่านเด้
เขาว่างไว้นี่เบิดทุกเครื่องเขาบ่ให้เขาบ่ให้ถือไป
โอ้ข่อยทักไลน์ข่อยทักไลน์มาว่าอันเป็นจังไดป้าบรรยากาศข้างในดีบ่ข้างนอกวุ่นวายวุ่นวาย
เขาว่างไว้เบิดทุกเครื่องเอาถือไว้ ถือไว้ ถือไว้ให้แน่
<laughs> โอ้ยใส่อีกแล้ว
เออ
<laughs> เออเอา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  เป็นจังไดเหตุการณ์เมื่อเช้านี่
ฮะ
เป็นจังไดเหตุการณ์เมื่อเช้า
จังได
เหตุการณ์มื้อเช้านี่กะ
บงลงเบ้งเล่งขึ้นมาเลย
ลุงยางมาหานอนอยู่กับลูกลุงยางมาหาบอกว่า
เออ
มีเจ้าที่อยู่หน้าบ้าน
โอ้
ก็เลยฝ่าใส่เสื้อผ้าหน้าแพร่
โอ้ว่าจะจะบอกจะจะบรรยายหลายนั่นน่ะหน้าบ่ล้างซื่อๆกับพ่อล่ะ
ฮะ เอาน้ำมาล่างก็เลยออกมาเจ้าที่ก็อยู่หน้าบ้านก็เปิดประตูให้เพิ่น
<laughs> เออ เออ อืม มากับพ่อผู้เนี่ย
นี่ก็ พอดีน่ะตายกับย่างมาอยู่บอกขอเจ้าหน้าที่ว่าให้น้องเขามานำได้บ่เพิ่นว่าไม่ได้ว่าซั่นก็เลยว่าให้แต่ผู้ใหญ่นิ่มเขามาก็เออผู้ใหญ่เขามาเขามา
เอ้า อืม ที่จริงมันต้องบอกว่า
เพราะว่าน้าตายก็มาทัน มาทันอยู่
อืม มาจะมาท่านไหม
ทันอยู่ทันอยู่
มาทันหมายพอดีอัพเพิ่น
มาทัน
อืม
อ่านจบเนาะข่อยก็มาฮอด
อืม
โอ้แปลว่าหน้าตามาก่อน
ก็ เพิ่นก็มีไม้คนมายังมากกับมากกับคนกับคนแล้วเพิ่
อืม
อืม
นก็มาเบิ่งโทรศัพท์แต่ว่าโทรศัพท์ที่อันนี้คือเอาไปเบิดแล้ว
อันนั้นเขาเจ้าคือสิมาทุกคนดูกระดอกกระเดียแต่โทรศัพท์นี่
อันแล้วว่าสิโทรหาเบอร์
อืม
กงเบอร์กิ๊กไปสั่นล่ะบ่คือจังใด
อ๋อไปตรวจสอบว่าพญพลเราโทรหากิ๊กบ่
อืม พอดีมันหลายเบอร์เบิดก็จำบ่ได้แน่หึ
แม่นบ่ ไปตรวจสอบว่าพญพลเราโทรหากิ๊กบ่
แม่น
โอ้
มันหลายซิม
มันหลายสิ่ง
<laughs> หาเรื่องให้เพิ่นแล้วบัดนี้ข่อย <laughs> คนเราสิบ่เตมา
ก็จะมาซอยเซ็ก
มาเดี๋ยวถือให้ของฝาก
เอาเอาไปไปเอาของเอียจะไป
แต่ว่าอย่างนั้นก็ให้ความร่วมมือไป
ของเอียจะไป อืม
เราก็ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ไปค่ะจะพูดภาษากลางนะคะตอนนี้ก็ เรียบร้อยเขาก็ค้นไปที่นี่ก็มันก็จะมี
เฮาบ่ต้องเว้าภาษาเป็นทางการขนาดนั้นป้าเอาไร้สาระไปเขาจะเอาเป็นทางการครับผมเดี๋ยวเขาเจ้าสิมาดูดคลิปไปมันสิได้สาระโพด
บอก แมนบอก แมนบอก มันมันเขาดูไปเบิดระบบปานนี่
<laughs> เว้าคือข่อยนี่ โอ้มาแตะส่งโอ้มาแตะเช้าตะเสี้ยวปานนี้ข้อยก็บ่ได้ล้างหน้าล้างตาเจ้าก็จมไปของเจ้า
ฮะ อัน
บ่มีเสียงซ้อนเสียงอันคุณแจคุณเจอดังก้องแรงก้องเรื่องแน่บ่
ปงลง
บ่บ่มี
ก้องลงแน่บ่
เสียงคนแก่ดังปงลง
อัน มีแต่เสียงอันนั่นมีแต่เสียงกลน่ะแล้วคลอคลออยู่สุขสายบ่ตื่น
อ๋อ
อ๋อลูกชายลูกชายยังไงตื่น
นอนหลับปุ้ยอยู่
ไปสิท่านตื่น
ไปไสต่อบัดนี้
เฮ็ดบ้านนี้เด้บ้านนี่
เอาติ
เอ้าบ่กินข้าวก่อนบ่
อิ่มอกอิ่มใจ
นึกนึกว่าสิไปตีฟ้า
ปิดแอร์พ่อมา คนอยู่กับปิดแอร์บ้าน
เดี๋ยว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 เจ้าคือปิดแอร์
คนอยู่กับปิดแอร์บ้านนี่สร้างเป็นเห็นทางมันเป็นคนได้บ้าน
โอ้ย เอาเอา
ปิดแอร์ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าย่าหนาวอยู่ตอนนี้
เบิ่งดู
เอาไปยังไงเนี่ย
เอาไว้
ไม่
รอห้ารอเก้า
เอาไปยังไงเนี่ย
จะถ่ายกันไปไหน
เอาคิดอีกแล้วบ้านเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
แล้วพวก
ฮะใครโทรมาบ้านเนี่ย
ภาพนี้กรรม
เครื่องไหน
ภาพนี้กรรม
เครื่องไหนโทร
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ว่างว่างก่อนทนาย มีซื้อกับไปโทรมาน่ะ เออมีซื้อ
มันแต่ต่างประเทศ
เอาบ่แน่ เอฟ ซี เอ้ยต่างประเทศน่ะตายกดว่างสาย
กดวางสายก่อนเด้อ
อืมเพิ่นว่าว่าง
กำลังค่าเฮ็ดคลิปมาสั่น
เพราะว่ามันห้องก็ได้หกนาทีนึง
ครับ สวัสดีครับ
โอ้
เนี่ย
ไม่ยังบาเนี่ย ผู้ใดมีซื้อพร้อมนะ
โอ้ย
โอ้โอ้ลงมาอยู่ปิดก่อน
ปิดเสียงแน่
ว้าย
เดี๋ยวใส่
ครับผมอีหยังครับนี่โอ้ผู้ใดเขาเจ้าคนอีหยังมาโอ้ยไอ้กองมังคุดเพิ่นดอก
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อยู่สั่น
เข้ากับมาคนบ้านเพิ่นต่อครับผมมีอีหยังเนาะบ้านเพิ่นเนาะ
หลังจากที่ตำรวจสำรวจเสร็จแล้ว
เรามาสำรวจต่อ
ก็ไม่มีอะไร มากมายไม่เขาก็ไม่ได้เขาค้นอะไรเยอะไหมพี่ชิด
จักเด้อบ่ได้เบิ่งนำ
ตามที่เราส่องเนาะตามที่เราส่องมาก็ไม่น่าจะค้นเยอะ
ข่อยบ่ได้เบิ่งนำ ข่อยมาหาซอกเบิ่งนำเฮียนเพิ่นซื่อนี่ล่ะ
อืม
อีหยังนี่เขาจะมาลือศาสตร์บ่ล่ะโอ้เขาจะไปเอาศาสตร์ไปปู
อ๋อสาบ อ๋อตำรวจเพิ่นก็ต้องกู้ซาก กู้สาบ
เพิ่นมามาลือศาสตร์เบิ่งไว้โอ้ยอันนี้ก็มาคนเนาะก็บ่เก็บให้น้องหัวหน้า
โดยกองเปาข้าเจ้ากับสิว่า
อันนี้อันเฟสชิลเฟสชิลอีหยังเนี่ย
เออขา
เฟสชิล
ขาแฟซิว
เออ ลือแล้วก็บ่เก็บให้เพิ่นเนาะ
นาสิบ่ เขาไม่เอียงมากมาย
บ่มีหยังดอกเอาหน้าใต้มื้อมื้อเช้านี่เจ้ามาปีนหาอยู่นี่อยู่บ่
ปีนแล้วแขนเขาจะเลื่อนเบิด
อะไรคือแขนเลื่อน
เกาะเกาะ
อะไรคือแขนเลื่อน
เอา
เอาอัน เว้าภาษาผู้ไทยข่อยฟังแหน่
แหนลูน
บ่แม่นเขาอ่าเข่าถลอกเลือดออกเลย
เข่าถลอกเลือดอ
เลือดออกเลยภาษาผู้ไทยบ้านเจ้าแหม
หก หกหกเข้าลูน
บ่แม่น
เอ้าภาษาผู้ไทยด้วยนี่
อ๋อ
หัวเข้าลูนเลือดออก
แม่นบ่ แม่นหัวเข่าอยู่บ่
แหมนหัวเข้าหัวเข้า
ครับผมคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้แหละครับมายังเลาะบ้านมันซื้อด้วยครับผมข่อยครบแล้วเด้แปดนาทีจะครบไป
แล้ว
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของ